จันทาอัคคีปุพังอหังคิเนทัตวาปภาเทธมังพันเตณบัดนี้เราได้นมัสการซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ด้วยเครื่องบูชาสักการะทั้งหลายเหล่านี้ขอน้อมนมัสการบทจาริกเทวศาสตร์ทั้งมวลจึงชวนให้คนพิจารณาเคารพในเทวฤทธิ์แห่งองค์ดำรงกายจิตพิสุทธิ์โอมชยันตุเทวบารมีสาธุ เสร็จเรียบร้อยเชิญนั่งที่ได้ สิบนิ้วประนมเนื้อเกศาวายพระพุทธพระธรรมรำโลกาพระสงฆ์ผู้ทรงศีลาแม่คงคายมนามาเป็นเกณฑ์พระสุเมนหลักโลกอันสูงละหงดินน้ำไฟลมอันมั่นคงจึงดำรงรอดได้เป็นกายมา